สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ BlackAsper ค่ะ ไผ่ BlackAsper หรืออีกหนึ่งชื่อนะคะ คือไผ่ตงหม้อสีดำ ตัวนี้มีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ สองต้นนี้เป็นกิ่งตอนค่ะ กิ่งตอนชำถุง รากแน่นสมบูรณ์ค่ะ พร้อมลงปลูกนะคะ ชุดนี้แข็งแรง พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ